สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ หลังจาก snow ตกเมื่อวานนะคะ ice storm ลงมา วันนี้ก็คือหิมะลงนะคะ ดูสภาพหน้าบ้านตอนนี้บ่ายๆแล้วเนี่ยเพิ่งออกมานะคะ เมื่อวานนี้กวาดออกไปแล้วเนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ นี่ ดูค่ะ หนาวมาก สภาพถนนนะคะ เนี่ยค่ะ ออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนบ้านก็ไม่มีใครออกไปไหนนะ เนี่ยติดหล่มกันเลยละค่ะ เนี่ยต้องมากวาดอีกแล้วเนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้กวาดออกไปครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ของวันนี้นะ <coughs> หนาวมาก เนี่ย ดูหมามันชอบค่ะ <coughs> ความสุขของหมากับหิมะนี่คือแบบเป็นสิ่งที่เป็นของคู่กันนะคะ ยิงไปหลบอะไรยังนะลูก มีคนกลัวหิมะค่ะ ดูสภาพเนี่ย เอ้ยหนาวค่ะ เนี่ยแล้วไม่มีใครมาเก็บหิมะออกเนี่ย แล้วเราจะออกไปไหนได้ พรุ่งนี้ก็คือหยุดอีกวันนะคะ หยุดเมื่อวานนี้วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จนกว่าเขาจะมาเคลียร์ถนนออกนะ ถึงจะไปไหนได้นะคะ หมู นี่ค่ะ เนี่ย ความ โอ้โห ออกไม่ได้ค่ะ นี่ มานี่ ยิงยิง นี่น่าไปไหน ยิงมานี่ เดี๋ยวจะกวาดหิมะออกจากที่จอดรถก่อนนะคะ เนี่ย ถ้าไม่เอาออกนี่คือออกไม่ได้นะพรุ่งนี้แล้วสามีก็กลับเข้าบ้านไม่ได้ด้วย เนี่ยต้องกวาดอีกรอบค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากกวาดออกไปแล้วนะคะ เนี่ยยังมีแต่น้ำแข็งข้างล่างอยู่เลยอะ่ะ มันไม่ละลายนะคะ ขาวโพลนหมดเลยอะ่ะ โอ้โห เหนื่อยมาก ตอนนี้เย็นมากค่ะ ดูความหนาของหิมะนะคะ หลังจากที่เรากวาดออกจากที่มันตกจากเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ ความหนา หนามากนะคะ หิมะหนามาก น่าจะเกือบ1 ฟุตนะคะ1 ฟุตก็ประมาณแบบเกือบ10 นิ้วอะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนหนาว ตอนนี้เท้าเย็นมาก อยู่ข้างนอกนานนะคะ เพราะต้องมากวาด snow ออก นี่น่า นี่น่าอย่าไปกวนแม่อยู่ นี่น่าดูหมา ไปหมูไปเข้าบ้านไปก็ ตอนนี้มาดามขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ หนาวมากเลย พบกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นๆจะมา report อีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ